โฮมโปรทุ่มกว่า สี่สิบ ล้าน เนรมิตมหกรรมช้อปส่งความสุขแบบรักโลก โฮมโปร เอ็กซ์โป คืนกำไรยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีตลอด เก้า วันเต็ม พร้อมเปิดตัวครั้งแรกผนึกกำลังร่วมกับ SCG เพื่อพัฒนา Circular Product สินค้ารักโลก โฮมโปรชวนคนรักบ้านส่งท้ายปีกับมหกรรมความคุ้มช้อปส่งความสุขแบบรักโลก ทุ่มกว่า สี่สิบ ล้าน จัดงานโฮมโปร เอ็กซ์โป ช้อปครั้งยิ่งใหญ่ ครบ คุ้มทุกสินค้าเรื่องบ้าน พร้อมเปิดตัวครั้งแรกผนึกกำลังร่วมกับบริษัทชั้นนำ SCG และร่วมผลิตสินค้ารักโลก ตอบรับเทรนด์ความยั่งยืนและสังคมรักโลก พร้อมจำหน่ายสินค้า Circular Product ภายในงานพิเศษสุดกับสิทธิประโยชน์จัดเต็มได้ทั้งส่วนลด บวกรับเพิ่มรวมสูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่าแพลทินัมและช็อปครบรับเครดิตเงินคืนเข้าโฮมโปรวอลเล็ตค่ะ
งานในวันนี้ก็เป็นงานช็อปส่งท้ายปีนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้มาซื้อของไปเป็นของขวัญก็ได้นะครับ ของขวัญปีใหม่ก็ได้ หรือตกแต่งบ้าน เพื่อที่จะฉลองปีใหม่นะครับ แล้วก็เรายังมีเรื่องของช็อปสำหรับรักโลกนะครับ เพราะว่าเรามีสินค้าที่เป็นลักษณะสินค้าของ รีไซเคิลนะครับ Circular Product เข้ามาขายในงานนี้ด้วยครับเอ่อเป็นธีมช็อปส่งท้ายปีอะครับ ก็มีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องกับบ้านนะครับ นำมาลดราคานะครับ เพื่อให้ ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาช็อปนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆ ไม่ว่าจากทาง ผู้ค้าเราเอง หรือจาก บัตรเครดิตที่เข้าร่วมรายการนะครับ แคมเปญแลกเก่าเพื่อโลกใบใหม่เนี่ยเป็นแคมเปญที่เราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำให้การพัฒนาของเราเนี่ยมันยั่งยืนขึ้นนะครับ ก็เราเอาสินค้าที่ลูกค้าที่ไม่อยากเลิกใช้แล้ว หรือบางครั้งลูกค้าอยากจะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเอาสินค้าตัวเก่าไปไว้ที่ไหนนะครับ เราก็มีโปรแกรม trade in ให้ แล้วก็ตัวสินค้าเก่าที่เราเอามาเนี่ยเราก็เอาไป จัดการอย่างถูกวิธีนะครับ ตัวไหนที่สินค้าชุดอันไหนที่เราสามารถที่จะทำรีไซเคิลได้ เราก็นำไปรีไซเคิลมาเป็น Product นะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ร่วมมือกับ SCG ถ้าเราเห็นในงานหรือด้านหลังเนี่ยครับ ก็เป็น Product ที่เกิดจากความร่วมมือของเรากับทาง SCG อะครับ ตอนนี้ที่เราทำออกมาเนี่ยก็จะมีถุง shopping bag ที่เราเห็นอยู่ข้างข้างหลังนะครับ แล้วก็กล่อง นะครับ พวกกล่องกล่องเก็บกล่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีถุงขยะนะครับ แล้วก็มีกระเบื้อง ในในโปรเจกต์ที่เราคุยกับทาง SCG ยังมีอีกเยอะนะครับที่ที่เรามี planning กันอยู่ไม่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับต่างๆที่ที่เราก็มี plan ที่กำลังร่วมมือกันอยู่ครับ จริงๆเอ่อเนื่องจาก SCG ก็เป็นคู่ค้าของเรานะครับเรา โฮมโปรก็เป็นลูกค้าของ SCG นะครับก็ เอ่อพอเรามีเรื่องเรื่องของเราอยากจะทำสินค้าเนี่ยเราก็นึกถึง SCG เพราะ SCG เนี่ยเป็นบริษัทที่มีเป็นผู้นำทางด้านการผลิตและ Innovation นะครับแล้วก็ SCG เองก็ให้ความสำคัญกับ อี เอส จี เป็นอย่างมากนะครับเราเลยคิดว่าเออทาง SCG เนี่ยมีความพร้อมเราก็เลยเอ่อ ขอความร่วมมือกับ SCG แล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับจนมีสินค้าที่เราเห็นอยู่ ด้านหลังเนี่ยครับก็ขอเรียนเชิญนะครับก็เป็นมหกรรม ใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ มีสินค้ามากมายนะครับไม่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นอนเฟอร์นิเจอร์หรือของใช้ในบ้านต่างๆนะครับเอามาลดราคานะครับแล้วมีโปรโมชั่นต่างๆเยอะแยะเลยครับก็อยากเชิญชวน ลูกค้าทุกท่านนะครับเข้ามาช้อปปิ้งนะครับ สินค้าในงาน โฮมโปร เอ็กซ์โป นี้ครับงานมีทั้งหมด เก้า วัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ นะ สิบ ธันวานะครับฮอลที่ฮอล เก้า กับ สิบ นะครับ